สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ วันนี้เราจะไปช้อปปิ้งกันนะจ๊ะ ไปซื้อของกินของใช้กับข้าวนั่นล่ะ ไปซื้อกับข้าว ไปไปซื้อกับข้าวด้วยกัน เดี๋ยวจะให้ดูทางที่ออกไปนอกหมู่บ้าน ช่วงนี้อากาศก็ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเนาะ อาจารย์เดี๋ยวไปดูถนนกันเลย ถนนก็จะเป็นประมาณนี้ อุ๊ย เดี๋ยว ขากล้องบัง เห็นไหม แดดมันสะท้อนเนาะ stop เราก็ stop อันนี้จะเป็นในส่วนของหมู่บ้านเด้อ หมู่บ้านที่อยู่นี่แหละ ก็จะมีหนุ่มสาวยืนคุยกัน ขึ้นลูกละนาด นี่ก็จะเป็นสี่แยกของหน้าหมู่บ้าน จอดใครมาก่อนก็ไปก่อนเนาะ เราจะเลี้ยวซ้าย นี่ละจ้ะทางออกมาจากหมู่บ้านเมื่อกี้ เพื่อที่จะไปเชื่อมต่อถนนใหญ่เนาะ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า องศานี่ก็ถือว่าร้อนอยู่เนอะ ร้อน ถ้าเป็นที่ไทยก็หนาวเลยแหละเนาะ ติดไฟแดง <coughs> ช่วงนี้หลังจากที่เขาแบบว่า เริ่มออกจากบ้านได้ เพราะร้านอาหารบางร้านก็เริ่มเปิดให้บริการเนาะ บางร้านที่ว่าตั้งนั่งข้างนอกอย่างเงี้ย นั่งนอกร้านอย่างเงี้ย ก็เริ่มเปิดให้บริการ คนก็เริ่มออกบ้านเยอะ รถราก็เลยเยอะ อีตรงฝั่งตรงข้ามไฟแดงเนี่ย มอสครีกเนี่ย คือชื่อหมู่บ้านนะจ๊ะ เป็นชื่อหมู่บ้านใหญ่เลยแหละ ร่มรื่นเย็นมีกวางมีม้ามีอะไรด้วยเนอะ ธรรมชาติมาก แอ่งน้ำก็จะมีจระเข้ที่เขาเรียก alligator เนาะ หรือจระเข้ตีนเป็ดเนี่ยจะอยู่เยอะแถวเนี้ย สิวขึ้นหูดัง ไฟเขียวแล้ว เดี๋ยวเราจะแวะไปนี่ก่อน Tanger Outlet อันนี้ Tanger Outlet ทู มันมีหนึ่งกับสองเนาะ จะไปซื้อไอ้น้ำหอมใส่ห้องน้ำอ่ะ ขวดมันอ่ะ ที่จะพอดีที่ซื้อมามันต้องซื้อที่นั่นที่เดียว พวก Ambi Pur พวก Glade พวกอะไรอย่างเงี้ย มันเข้าไม่ได้เนาะที่นี่จะมีไฟแดงเยอะ ขับง่ายเพราะว่าทุกคนจะขับไม่เร็ว ประมาณสี่สิบ สี่สิบห้า ห้าสิบ ประมาณนั้นแหละ ใครขับเกินหกสิบก็โดนตำรวจไล่แล้ว เนี่ยจะถนนก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ต้นไม้เยอะร่มรื่น เอ๊ะ เลยมาหรือยังวะ น่าจะยังแหละ Tanger One ข้างหน้า เออ นี่ไง เราก็เลี้ยวซ้าย แต่ก่อนเขาปิดเด้อ เดี๋ยวนี้เริ่มเปิดละ ก็รอสัญญาณไฟเหมือนเดิม นี่ถ้าไฟสีส้มกระพริบอย่างเงี้ยแสดงว่าเราไปได้ แต่ต้องรอให้รถฝั่งนู้นว่างก่อน เนี่ย อย่างเงี้ยไปได้ เราก็หาที่จอดรถเลย จะจอดตรงนี้แหละ ร้านมันน่าจะอยู่ตรงนี้จ้ะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ย ร้านน่าจะอยู่โซนใกล้ๆนี่แหละ เดี๋ยวลงไปซื้อแป๊บเดียว ก่อนลงรถเราก็จะต้องเซฟตัวเอง อุ๊ย ตาแดง อาบน้ำเมื่อกี้สระผม <laughs> ฟองน่าจะเข้าตา นี่ละจ้ะ เราก็จอดรถไว้นี่เนาะ เอาท์เลทก็จะเป็นประมาณนี้ เหมือนเอาท์เลทที่ไทยแหละ ก็จะมีขายพวกแบรนด์เนมเยอะๆ คนก็เริ่มมาละ นี่เราจอดรถไว้นี่ ไปกันเลย ร้านยังปิดอยู่นะจ๊ะ We are closed สรุปร้านยังปิดอยู่นะจ๊ะ เขายังไม่เปิดให้บริการเต็มที่เนาะ เขายังไม่เปิดให้บริการเต็มที่ ยังไม่เปิดทุกร้าน เปิดแค่เป็นบางร้าน โอเค เดี๋ยว เราไปซื้อกับข้าวกันดีกว่า ไปกันเลย Bath and Body Work ก็คือมันจะมีพวกผงขัดผิวน้ำหอมสำหรับ ห้องนงห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ย ซิ่งมากเจ๊ซิ่งมาก กล้องเบี้ยวแบบ เราจะไปช็อปที่ห้าง ชื่อ Kroger เนาะ Kroger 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 ติดไฟแดงอีกแล้วจ้ะ เราก็ตามรถข้างหน้าไปเรื่อยๆ ห้างตรงนั้นก็อยู่ไกลอยู่นะ ถ้าจากบ้านก็ประมาณ สี่ห้าไมล์อะ ไมล์หนึ่งก็ โอ๊ย ไม่ใช่สิ ถ้าแปลเป็นไทยก็ประมาณ หกเจ็ดกิโลอยู่เด้อ ประมาณนั้นแหละ ถือว่าไกลอยู่ วันนี้ก็ไปทำงานเหมือนเดิม แต่ไปทำงานตอนเย็นเนาะ บ่ายสี่โมง เลิกสองทุ่ม สี่ ห้า หก ทุ่มหนึ่ง สองทุ่ม สี่ชั่วโมงต่อวัน โอ้ ไฟแดงอีก เกือบ <laughs> เมาส์เพลินเกือบ เกือบผ่าไฟแดงคันแรกด้วย ไม่ชอบจอดคันแรกอย่างนี้เลย ผู้บ่าวฝรั่งหล่อมอง ไป ไฟเขียวแล้ว ผู้บ่าวฝรั่งขับ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า เลยนะ เอ้ย C อะไรวะ เออ ซี เอ็กซ์ ฟังเพลงไทยนะจ๊ะ เปิดดังได้มั้ง Home Depot ไม่ได้มาแวะดูต้นไม้เลย ขับมาได้อีกหน่อยติดไฟแดงอีกแล้ว ที่นี่ไฟแดงเยอะเนาะ แบบว่าเขาจะมีทุกซอกทุกซอยอะไฟแดงอะ แบบป้องกันนะ ป้องกันจริงๆ เดี๋ยวเราไปเลนนี้ก็ได้ เพราะว่า เดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาแล้ว จะถึงแล้ว แต่รถเยอะมากตรงเนี้ย ช่วง Hilton Head อันนี้อะไร Bluffton เนาะ Bluffton คนจะเยอะช่วงเนี้ย มีร้านอาหารไทยอยู่ร้านหนึ่งตรงเนี้ย เลี้ยวขวา ลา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 ตรงนั้นไม่มีที่จอดแน่เลย หรือจะจอดตรงนี้ดี เดินเอาหน่อย แถวนี้ก็ได้วะ ถึงแล้วจ้า ใส่หน้ากากก่อน ใส่หน้ากากเข้าหาผู้คนก่อน จอดรถไว้ตรงนี้ นี่นะจ๊ะ จะไปในห้างนี้ ขออนุญาตไม่อัดให้ดูนะจ๊ะ เพราะว่าไม่รู้เขาห้ามหรือเปล่าเนาะ เดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องเป็นราว เดี๋ยวซื้อของเสร็จแล้วเดี๋ยวอัดให้ดูใหม่ อัดให้ดูแค่ตอนเดินเข้ามา เดี๋ยวเข้าไปข้างในก็ไม่อัดละเด้อ ซื้อของเสร็จแล้วจ้ากำลังมาที่รถ นี่ได้ของเยอะเลย หากุญแจรถก่อน นี่ชื่อห้าง Kroger นะจ๊ะ ทั้งของกินของใช้ทั้งขนมด้วย ผักเผือกเยอะเลย โอ้ถุงนี้หนักมาก เดี๋ยวดูใบเสร็จก่อน หมดไปเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดเหรียญ <laughs> เกือบสี่พันเด้อ <laughs> เป็นเงินไทยก็เกือบสี่พัน นี่ละจ้าได้ประมาณนี้ กลับบ้านกันเลย เอาละจ้าทุกคน เสร็จสิ้นภารกิจในวันนี้ เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วเนาะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะจ๊ะ บ๊ายบาย แล้วเดี๋ยวว่างๆจะอัดคลิปให้ดูอีกเด้อ